Amarin Tiwi.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวนช้อปปิ้งวีจองบูธศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์
จะให้ชาบูเนี่ยลองทำบราวนี่สูตรของตัวเองแบบทุกขั้นตอนเลย
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ บอกหมดเลยไหมคะ
เอาหมดถาดเลย
รถคันนี้เราเรียกว่า Elephant Bus Tour Hop on Hop Off ค่ะ เราจะย้อนอดีตไปฮ่องกงยุคปี แปดสิบ
เยาวราช
ถูกต้อง เย้
ช่วงเด็กฝึกงาน หืมแม่แพ้หนูได้กลิ่นหอมๆเหมือนเค้กเพิ่งเข้าเตาอบเลยอะ
โอ
ต้องมีของอร่อยอร่อยแน่เลย
้ ใช่เลยเพราะว่าร้านเนี่ยเขาเป็นร้านที่แบบขายขนมมีเค้กเยอะมากอ๋อแล้วเขามีทำเวิร์กช็อปให้เด็กๆเนี่ยมาทำเค้กได้ด้วยนะชาบู
หนูไม่เวิร์กช็อปค่ะหนูอยากฝึกงานที่นี่เลย
จะไปฝึกงานเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหแบบนี้ต้องเข้าไปถามพี่เขาแหละว่าเขารับเด็กฝึกงานหรือเปล่าไปไหม
ไปค่ะไปค่ะ
ไปดูซิว่าเขาจะรับเด็กฝึกงานไหมนะ
ไปดู ตอนเค้กนี้หนูทำเอง
นี่มีพี่เขาอยู่พอดีเลยชาบูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะวันนี้
หนูอยากมาเป็นเด็กฝึกงานได้ไหมคะ
ฝึกงานเหรอคะอุ้ยดีเลยค่ะวันนี้นะคะพอดีว่าพี่ส้มอ่ะจะทำบราวนี่พอดีเลยค่ะ
เรานี่
สนใจไหมคะได้ไหมคะโอเคไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นบอกว่าปกติที่นี่คือเปิดเวิร์กช็อปทำเค้กให้เด็กๆด้วยใช่ไหมคะพี่ส้ม
อ่าใช่ค่ะก็จะมีบางทีช่วงปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่แบบพาน้องๆมาอย่างเงี้ยค่ะมาแบบทำง่ายๆบราวนี่จะเป็นเมนูที่แบบเด็กๆชอบมาก
อ่า อืม อ๋อแต่วันนี้น้องชาบูของเราค่ะเขาบอกว่าเขาจะไม่ขอเวิร์กช็อปแต่เขาจะขอฝึกงานที่นี่เลย
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
โอเคค่ะได้ค่ะ
เอาไปเป็นตัวช่วยได้เลยค่ะพี่ส้มขาฝากด้วยนะคะ
ไปกันค่ะ
โอเค
เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
บราวนี่ก็จะมีนะคะส่วนประกอบสำคัญก็คือนี่เลยค่ะอันแรกนะคะจะเป็นเนยเราจะใช้เนยสดนะคะมันจะให้ความหอม
ไข่ไก่
อ่า แล้วก็อันนี้
ดาร์กช็อก
ดาร์กช็อกโกแลตนะคะอันนี้จะเป็นดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะน้ำตาลทรายแดงอ่ามีน้ำตาลสองอันคืออันเนี้ยเราจะทำเป็นบราวนี่เนื้อหนึบจึงต้องใช้น้ำตาลทรายแดงเข้ามาช่วยทำให้เนื้อบราวนี่แน่นขึ้นค่ะแล้วก็
น้ำตาลเหรอคะ ผงโกโก้
ถูกต้องค่ะเก่งมาก
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งสาลีนะคะ
เนี่ยค่ะ
อันนี้จะเป็นกลิ่นวานิลาค่ะอันนั้นจะเป็นผงฟูค่ะแล้วก็นี่จะเป็นเกลือค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะต้องมาละลายเนยกับช็อกโกแลตด้วยกันก่อนนะคะ ชาบูเอาเนยใส่ในนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ่าลองดูสิคะ
เหมือนไอติมเลย
อ่า ต่อไปเป็นช็อกโกแลตค่ะ เทลงไปรวมกันกับเนยเลยค่ะ โอเคเก่งมากค่ะ
โอ้ยทำไมมันมีอันใหญ่ด้วยล่ะ
มีอันใหญ่ด้วยเรามาปนกันเพื่อลดความขมของช็อกโกแลตลงบ้างเล็กน้อยค่ะ
อ๋อค่ะ
ต่อไปจะเป็นการเอาช็อกโกแลตกับเนยเข้าไปตุ๋นบนความร้อนนี้นะคะ อันนี้ก็จะร้อนนิดนึงนะ ต้องคนจนกว่าช็อกโกแลตกับเนยจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
จะละลายเหรอคะ
ช็อกโกแลตแท้ก็จะให้กลิ่นที่หอมดีมาก
หอมหอมหอม
ทีนี้เราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้เย็นลงนิดนึง ต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มทำส่วนผสมตรงนี้ ผสมน้ำตาลกับไข่เข้าด้วยกัน ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ สองฟองสำหรับสูตรนี้นะคะ
โอ้ ไม่มีเปลือกเลยอ่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปให้น้องชาบูช่วยพี่ส้มเอาน้ำตาลมาใส่ค่ะ
ค่ะ
น้ำตาลค่ะ ตาล โอเค หมดเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงค่ะ โอเค
ทีเดียวหมดเลยอ่ะ
ทีเดียวหมดเลย
คน
ต่อไปก็จะเป็นการคนส่วนผสมนี้ก่อนนะคะ คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ เรายังได้ยินเสียงน้ำตาลกรอบแกรบอยู่ใช่ไหมคะ แสดงว่ายังละลายไม่ค่อยดีค่ะ เราจะใส่วานิลาไหมคะ
ใส่
โอเค กลิ่นวานิลาจะช่วยทำให้ดับคาวของไข่ได้ค่ะ
เหมือนเนื้อ
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมมันเหมือนกาแฟ
สีเหมือนกาแฟใช่ไหมคะ สีเข้มข้น โอเคค่ะ
อืม
เก่งมาก แล้วก็คน
บายบาย
หอมได้ยังคะ
หอมข้าวเลยค่ะ
โอเค ต่อไปเราจะเอาช็อกโกแลตที่ละลายไว้
บราวนี่
เทใส่นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะร่อนของแห้งลงไปนะคะ เทแป้งลงไปตรงนี้ได้เลยค่ะ ตามด้วยอะไรคะ
ผงโกโก้เหรอคะ
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ ใส่ทุกอย่างลงมาเลยค่ะ
เอาเอา
เอาเกลือติด
<laughs>
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะ
ลงไปอย่าดื้ออย่าห้าว
โอเค และผงฟูค่ะ
ผมฟุบ
อ่า ทีนี้เราก็จะร่อน
อุ้ยแก้วน่ารักอ่ะ
ร่อนไหมคะ
เหมือนตู้ปลาจิ๋วเลย
เหนียวหนึบเลยค่ะ ทีนี้พอเข้ากันแล้วเราก็จะไปใส่ถุงบีบกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เนื้อบราวนี่แล้วนะคะ ทีเนี้ยเราก็จะเริ่มมาใส่ถุงบีบแล้วก็ใส่พิมพ์ แล้วก็ให้บราวนี่ แล้วก็ให้บราวนี่ เอ้ยให้บราวนี่ ขอโทษค่ะ แล้วก็ <laughs> ชื่อเปลี่ยนชื่อไปแล้วลูก แล้วก็จะให้น้องชาบูแต่งหน้าบราวนี่กันนะคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาใส่ถุงบีบก่อนนะคะ
กลัวหนังยางดีดใส่หน้า
อ่าทีเนี้ยเนื้อบราวนี่เราพร้อมที่จะลงพิมพ์แล้วนะคะ
ค่ะ
พี่ส้มก็ได้เตรียมท็อปปิ้ง ห้าอย่างมาให้น้องชาบูได้ตกแต่ง
ตกแต่งอันไหนก็ได้เหรอคะ
หน้าบราวนี่กัน ใช่ค่ะ จับอย่างนี้นะคะ แล้วก็ บีบไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราอบมันจะฟูขึ้นมาอีกนิดนึงเนี่ยค่ะ บีบวนๆ
ถึงยังไม่ใช่มือโปร แต่ความตั้งใจของชาบูเต็มร้อยค่ะ
เราก็จะเริ่มตกแต่งด้วยท็อปปิ้งทั้งหลายเหล่านี้เลยค่ะ นี่ค่ะ บราวนี่ที่น้องชาบูตกแต่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็
ก่อน
พร้อมที่จะเอาเข้าเตาอบแล้ว เราจะอบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
นี่โอ้โหหน้าล้นมากๆ นี่ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ เข้าเตาอบก็เสร็จเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
โอ้ นี่คือแบบเหลือเข้าเตาอย่างเดียวแล้ว แบบนี้พี่ส้มขา ถ้าเกิดว่าจะให้ชาบูเนี่ยลองทำบราวนี่สูตรของตัวเองแบบทำเองด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ
แล้วก็ไปลองวางขายหน้าร้านพอจะได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอ้งั้นเดี๋ยวระหว่างรอเข้าเตาอบประมาณ
ได้แน่นอน
ยี่สิบ นาทีใช่ไหมคะ เดี๋ยวให้ชาบูลองทำแล้วกันเนาะ
ใช่ ค่ะ เยี่ยม
จะมารอดูฝีมือดูว่าจะขายได้หรือเปล่า
โอ้ ยี่สิบนาที
เด็กฝึกงานของเราจะได้ทำเค้กเองด้วยตัวเอง จะเป็นอย่างไรช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
One Bangkok Present Jazz Me to the Moon Concert ขายบัตรแล้ววันนี้ คอนเสิร์ตเพลงฮิตสไตล์ป๊อปแจ๊สที่จะพาคุณเปิดประสบการณ์เหนือจินตนาการไปกับสีที่สุดของศิลปิน Violette Wautier D Gerrard The Toys และ The Parkinson พร้อมท่องจักรวาลเพลงเพราะสู่ดวงจันทร์ไปพร้อมกัน วันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ที่ One Bangkok Forum ซื้อบัตรได้แล้วที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน The Concert ค่ะ
Amazing ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ปกติค่ะ